เมื่อพระธุดงค์เผชิญกับเสือโคร่งตัวใหญ่สองตัวทั้งดักหน้าและดักหลัง ท่านจะทำอย่างไร หลวงปู่ชอบท่านพักอยู่ที่เสนาสนะบ้านกกโพวังกำประมาณหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นท่านจะเดินทางไปอำเภอด่านซ้าย ท่านได้เผชิญเสือโคร่งใหญ่สองตัวดักหน้าดักหลัง แต่ทำแสดงปาฏิหาริย์ทำให้ท่านรอดตายมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยมีเรื่องเล่าไว้ดังนี้ บรรดาลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นมีลักษณะคล้ายคลึงกันทางด้านปฏิปทาเครื่องดำเนิน ส่วนการประสบเหตุการณ์ภายนอกที่น่าตื่นเต้นหวาดเสียวมีต่างๆกันไป ตามสถานที่อยู่บำเพ็ญและที่เที่ยวไปไม่เหมือนกัน เมื่อจะกล่าวมาถึงตอนนี้ก็ทำให้ระลึกเลื่อมใสและบูชาท่านอาจารย์องค์หนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ท่านอาจารย์ที่มีการเที่ยวธุดงค์กรรมฐานแตกต่างจากหมู่คณะอยู่บ้าง จึงขอประทานโทษนำเรื่องท่านออกมาลงให้ผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในสมัยปัจจุบันว่า สิ่งที่เคยมีมาในครั้งพุทธกาลอันเป็นส่วนภายนอก อาจยังมีในสมัยนี้ได้อยู่บ้างหรืออย่างไร คือเราเคยได้ยินหรือได้เห็นในหนังสือ ว่าช้างมาถวายอารักขาและลิงมาถวายรวงผึ้งแด่พระพุทธเจ้าเป็นต้น เรื่องคล้ายคลึงกันในสมัยนี้ก็อาจเป็นเรื่องของท่านพระอาจารย์องค์นี้ จึงขอประทานออกนามท่านด้วยเพื่อเป็นหลักฐานไว้กับเรื่องที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ หลวงปู่ชอบฐานสโมอายุคงย่างเข้าเจ็ดสิบปี จำไม่ค่อยได้ ทราบว่าท่านบวชมานาน การปฏิบัติท่านชอบอยู่ในป่าในเขามาตลอดถึงปัจจุบัน ท่านมีนิสัยชอบออกเดินทางในเวลาค่ำคืนท่านจึงชอบเจอสัตว์จำพวกค่ำคืนมีเสือเป็นต้น พอบ่ายวันหนึ่งนั้นท่านหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านได้เดินทางจากอำเภอหล่มสัก มุ่งทางไปจังหวัดลำปางเชียงใหม่ พอจวนจะเข้าดงยางหลวงก็พบชาวบ้าน เขาก็บอกท่านด้วยความเป็นห่วงว่า ขอนิมนต์ท่านพักอยู่ที่หมู่บ้านแถบนี้ก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นค่อยเดินทางต่อไป เพราะดงนี้มันกว้างมาก ถ้าตกบ่ายแล้วเดินทางไม่ทะลุดงได้เลย ถ้าเดินทางไม่ทะลุป่าในตอนกลางวันนั้น โดยมากคนมักจะเป็นอาหารของเสืออยู่เสมอ เพราะความไม่รู้ระยะทางใกล้ไกล ดังนี้พอบ่ายไปแล้วเดินทางไปไม่ทะลุแน่ ตอนกลางคืนเสือมันก็จะออกมาเที่ยวหากิน ถ้าเจอคนแล้วมันก็จะถือว่าเป็นอาหารของมัน ไม่สามารถมีรายใดผ่านปากเสือไปได้ นี่ก็เพราะกลัวพระคุณเจ้าจะเป็นเช่นนั้น จึงไม่อยากให้ไปในเวลาบ่ายแล้วเช่นวันนี้ ป้ายประกาศเขาปิดไว้เพื่อผู้เดินทางจะได้อ่านและทราบเรื่องของดงยักษ์นี้แล้วไม่กล้าไป ยักษ์จะไม่ได้กินเป็นอาหารของมัน หลวงปู่ท่านก็ถามว่ายักษ์อะไรกัน เคยได้ยินแต่โบราณท่านว่าไว้ แต่ทุกวันนี้ไม่เคยได้เห็นได้ยินเลย เพิ่งมาได้ยินเอาวันนี้เอง เขาก็เรียนตอบท่านว่า ยักษ์เสือโคร่งใหญ่ลายพาดกรนั่นเองท่าน มิใช่ยักษ์อื่นที่ไหนหรอก ถ้าไปไม่ทะลุดง เสือต้องกินเป็นอาหารอย่างแน่นอน จึงขอนิมนต์ท่านกลับคืนไปพักค้างที่บ้านแถบนี้เสียก่อน พรุ่งนี้เช้าตะวันบ่ายฉันข้าวเสร็จแล้วค่อยเดินทางต่อไป แต่ท่านไม่ยอมกลับ จะขอเดินทางต่อไปในวันนั้น เขาก็เรียนท่านด้วยความเป็นห่วงว่า บ่ายขณะนี้แล้วใครจะเดินเร็วขนาดไหนต้องมืดอยู่กลางดงใหญ่นี้ไม่มีพ้นทางเป็นไปได้ ท่านไม่ฟังเสียงเขาเลยมีแต่จะไปท่าเดียว เขาเลยถามท่านว่าท่านกลัวเสือไหม ท่านก็ตอบเขาว่ากลัวก็จะไป ชาวบ้านเรียนท่านว่า หากมันมาเจอแล้วอย่างไร มันก็ไม่หนีคนเลย ต้องกินเป็นอาหารแน่นอน ถ้าท่านกลัวเสือกินคนท่านก็ไม่ควรไป เพราะถ้าขืนไปมันก็จะกินท่านแน่นอน ท่านตอบว่าถ้ากรรมมาถึงตัวแล้วก็ย่อมเป็นอาหารของมันไปเสีย ถ้ากรรมยังสืบต่ออยู่มันคงไม่กิน ว่าแล้วก็ลาเขาออกเดินทางไปอย่างไม่อาลัยเสียดายต่อชีวิต พอท่านก้าวเข้าในดงมองดูสองฟากทางมีแต่รอยเสือตะกุยดิน ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งเก่าทั้งใหม่เต็มไปหมดตลอดทาง ท่านก็เดินภาวนาเรื่อยไปดูรอยเสือตามทางเรื่อยไป ใจก็ไม่กลัว พอมืดก็ถึงกลางดงพอดี ในขณะเดียวกันนั้นก็ได้ยินเสียงเสือโคร่งใหญ่กระหึ่มมาตามข้างหลัง ตัวหนึ่งกระหึ่มมาทางด้านหน้า ต่างร้องมาหากัน ตัวอยู่ข้างหลังก็ร้องใกล้เข้ามา จวนจะทันท่าน ตัวอยู่ข้างหน้าก็ร้องใกล้เข้ามาหาท่าน แล้วต่างฝ่ายก็ต่างร้องใกล้เข้ามาทุกที ผลสุดท้ายทั้งสองตัวก็อยู่ข้างหน้า ทั้งตัวอยู่ข้างหลังก็มาถึงท่านพร้อมกัน พอมาถึงท่านแล้ว ยิ่งกระหึ่มใหญ่พอองค์หลวงปู่ชอบท่านเห็นท่าไม่ดีแล้วท่านก็หยุดยืนนิ่งอยู่ปลงอนิจจังว่า เราคงครั้งนี้แน่เป็นครั้งยุติของชีวิต เพราะมองไปดูตัวอยู่ข้างหน้า มันก็กำลังทำท่าจะกระโดดมาตะครุบท่าน ชำเลืองตาไปดูด้านหลังก็กำลังจะทำท่าที่จะกระโดดมาตะครุบท่านเหมือนกัน แต่ละตัวอยู่ห่างจากท่านราวาเศษเท่านั้น ขณะนั้นก็ปรากฏว่าจิตกลัวจนเลยกลัว ยืนตัวแข็งได้อยู่กับที่ แต่สติยังดี จึงกำหนดจิตให้ดีไม่ให้เผลอ แม้จะตายในขณะนั้นเพราะเสือกินก็ไม่ได้อาลัยเสียดายต่อชีวิต พอได้สติองค์หลวงปู่ก็กำหนดย้อนกลับจากเสือเข้ามาหาตัวโดยเฉพาะ จิตก็รวมลงอย่างสนิท ในขณะนั้นความรู้ผุดขึ้นมาว่า เสือกินไม่ได้แน่นอน ดังนี้ จากนั้นก็เงียบหายไปเลยทั้งเสือทั้งคนไม่รู้สึกว่าตนยืนอยู่หรือนั่งอยู่ ความรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งต่างๆภายนอกตลอดร่างกายได้หายไปโดยสิ้นเชิงในเวลานั้น ความหมายก็คือว่าเสือก็หายไปพร้อมๆกันยังเหลืออยู่เฉพาะความรู้ที่เด่นดวงเพียงอันเดียวทรงตัวอยู่ในขณะนั้น จิตรวมลงอย่างเต็มที่ คือถึงฐานแห่งสมาธิแท้และนานเป็นเวลาหลายชั่วโมงจนถอนขึ้นมา เรื่องจิตที่ลงเต็มที่แล้วเป็นอย่างนั้นมันดับหมดแหละ สัมผัสอายตนะนี้กับภายนอกหมด เพราะจิตไม่ออกมาหาทางเดินนี้ จิตอยู่ข้างใน ตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นประตูเปิดโล่งอยู่เฉยๆไม่มีคนเข้าออก กระแสของจิตมันเข้ามันออกของมันไปตามทวาร เวลานั้นมันเข้านั้นหมดเลยความรู้ดับหมด พอจิตถอนขึ้นมาตัวเองยังยืนอยู่อย่างเดิม บ่าแบกกลดและสะพายบาตร มีข้างหนึ่งหิ้วโคมไฟเทียนไข ส่วนไฟดับจะเมื่อไหร่นั้นไม่ทราบได้เพราะจิตรวมอยู่นาน ท่านว่ามันก็แปลกอันหนึ่งตอนที่มันลงเต็มที่แล้วนั้น หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วร่างกายน่าจะล้มลงไป มันกลับไม่ล้ม ท่านก็เลยนั่งลงจุดไฟด้วยความเอิบอิ่มในความอัศจรรย์ของจิต มันมาปรากฏในเวลาจนตรอกจนมุมอย่างนี้ พอจุดไฟสว่างขึ้นแล้ว ตามองไปดูเสือสองตัวนั้นเลยไม่เห็น ไม่ทราบว่าพากันหายไปไหนเงียบ ขณะที่จิตถอนขึ้นมานั้นมิได้คิดกลัวอะไรเลย แต่มีความอาถรรพ์เต็มหัวใจ ขณะนั้นแม้เสือจะมาอีกสักร้อยตัวพันตัว ใจก็ไม่สะทกสะท้านเลยเพราะได้เห็นฤทธิ์ของใจและของธรรมอย่างประจักษ์แล้ว เรื่องนี้หลวงปู่หลุยจันทสาโรมักกล่าวสรรเสริญหลวงปู่ชอบว่า ท่านมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมีธรรมคมในฝักสันโดษ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของพระโยคาวจร ในสมัยปัจจุบัน ตอนเสือตัวนั้นจะกระโดดขย่ำท่านหลวงปู่ชอบท่านบอกว่า ท่านได้ภาวนาพุทโธอย่างเดียว หมู่บ้านที่หลวงปู่ชอบเดินทะลุป่าออกมาบิณฑบาตคือบ้านโคกงามอำเภอด่านซ้าย หลังฉันอาหารแล้วท่านเดินทางมาอำเภอด่านซ้าย ขอเข้าพักที่วัดพระธาตุศรีสองรัก สมัยนั้นยังเป็นวัดที่มีพระเณรจำพรรษาอยู่ ปัจจุบันไม่มีพระเณรจำพรรษา ทางราชการและชาวบ้านจึงยกวัดนี้ขึ้นเป็นโบราณสถานเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนท้องถิ่น และชาวจังหวัดเลยจนตราบปัจจุบัน